คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นโดยอ้างอิงข้อมูลภายในเกม บวกกับการสรุปเนื้อเรื่องโดยตัวผมเอง ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือขาดหายยังไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม TNPs ตอนนี้เราดำเนินเรื่องมาถึง episode ที่ สอง กันแล้วนะครับ ก่อนจะไปรับชมกัน ผมขอเวลาอัปเดตกับทุกคนสัก สอง เรื่องนะครับ คือข้อแรกคลิปต่อๆไปจะทำในรูปแบบที่มัน formal มากขึ้น อย่างเช่นผมจะทำคลิปให้มันกระชับ โดยที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของด้านนิสัยของตัวละครมากเกินไป และข้อที่ สอง ใครที่ดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ยังไงถ้าดูแล้วชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปดูกันเลยครับ เมืองบูรณะใหม่โดยองค์กรบริหารโลก กรุงโซลเก่า โรงพยาบาลช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติคอร์รัปชัน ยูมินาอยู่ระหว่างลาหยุด ค่า ซี เอส อี ระดับศูนย์ พี่สาวของฉันเธอเป็นยังไงบ้างคะ เสียใจด้วยนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการเปลี่ยนแปลงเลยครับ ก็อย่างที่คุณทราบ ขณะนี้เรายังไม่มีแนวทางการรักษาที่ชัดเจนสำหรับผู้ประสบภัยพิบัติคอร์รัปชัน แต่ว่าอัตรากลายพันธุ์ของเนื้อเยื่อก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจเพิ่มโดสอีเทอร์เนียมบริสุทธิ์เป็นประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไป ผมมั่นใจว่าพยาบาลได้แจ้งคุณแล้ว ว่าอีเทอร์เนียมบริสุทธิ์อยู่นอกเหนือความคุ้มครองของประกันสุขภาพ เราต้องการคำยินยอมจากผู้ดูแล เพราะค่าใช้จ่ายจะเพิ่มมากขึ้น คุณเลือกโดสเดิมได้นะครับ ถ้ารับภาระค่าใช้จ่ายไม่ไหว หรือไม่อยากเพิ่มโดสด้วยสาเหตุอะไรก็ตาม ไม่เป็นไรค่ะ ให้ฉันเซ็นตรงไหนคะ ฉันสัญญาว่าจะจ่ายเงินตรงเวลาตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เริ่มต้น episode ที่ สอง ครับ ตอนนี้ยูมินาของเราได้อยู่ในโรงพยาบาล และกำลังคุยกับหมอเรื่องอาการของพี่สาวครับ ทำให้ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามีนาเนี่ยต้องการเงินที่จะไปรักษาพี่สาวของเธอที่นอนป่วยอยู่ หลังจากเธอคุยกับคุณหมอเสร็จ มีนาก็ออกจากโรงพยาบาลไปครับ และเธอก็บ่นว่าเพิ่งจะได้ค่าจ้างมาก็หมดซะแล้ว และอยู่ดีๆก็ได้ไปเจอกับคิมโซบินครับที่หน้าร้านขายอาหารร้านหนึ่ง ทั้งคู่ก็ตกใจว่าทำไมมาเจอกันได้ โซบินก็มาโรงพยาบาลเหมือนกันครับเพื่อเพื่อรับยานะฮะ แต่อยู่ดีๆท้องมีนาก็ร้องขึ้นมา พอโซบินรู้ว่ามีนาหิวอ่ะก็เลยแบ่งอาหารให้เธอกิน มีนาก็แปลกใจครับที่โซบินแบ่งอาหารให้ เพราะตัวเธอคิดว่าโซบินและหน่วย เอ แอล ที น่าจะเกลียดเธอมากๆที่ไปยึดค่าจ้างมาหลังจากภารกิจนั้น แต่โซบินก็ได้อธิบายครับว่าหน่วยเธอไม่ได้เกลียดมีนาเลย รู้สึกขอบคุณด้วยซ้ำที่ยังกลับมาช่วยพวกเธอ พอคุยกันจบสักพักหนึ่งก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาครับ นั่นเป็นเสียงของวัตถุคอรัปนั่นเอง ซึ่งเป็นเรื่องแปลกมากๆที่มีวัตถุคอรัปโผล่มาในเมือง โซบินได้อธิบายว่าเมืองนี้มี Grand Suppressor เป็นอุปกรณ์ขององค์การบริหารโลก เครื่องนี้น่าจะช่วยป้องกันภัยพิบัติคอร์รัปชันได้ ยิ่งเป็นเมืองที่รังสีคอร์รัปชันเสถียรแบบนี้ไม่น่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ และพวกวัตถุคอร์รัปชันก็ได้เข้าโจมตีพวกเธอครับ และมีนาก็ได้จัดการวัตถุคอร์รัปตัวนั้นครับ และก็มีเด็กผู้หญิงผมบลอนด์โผล่มาและถามพวกเธอว่าเป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหม เพราะว่าเห็นพวกเธอจัดการกับวัตถุคอร์รัป มีนาตอบว่าไม่ แต่โซบินตอบว่าใช่ เด็กคนนั้นก็เลยถามต่อไปครับว่ามาช่วยจัดการวัตถุคอร์รัปที่เข้ามาในเมืองได้ไหม มีนาก็ยังคงตอบว่าไม่ ให้ไปหาคนอื่น แต่โซบินก็ดันรับปากเด็กคนนั้นไปว่าจะช่วยครับ ดูเหมือนว่าสองคนนี้ทำงานร่วมกันไม่ได้นะฮะ แต่โซบินก็ได้ให้เหตุผลว่าโรงพยาบาลนี้ให้อะไรกับเธอไว้มาก เลยอยากจะปกป้องโรงพยาบาลนี้ไว้ พอมีนานึกถึงโรงพยาบาล เธอก็นึกออกครับว่าพี่สาวเธอก็นอนป่วยอยู่ที่นั่น เธอก็เลยจะเข้าร่วมสู้ด้วยครับ หลังจากนั้นทั้งสามคนก็ได้แนะนำตัวกันครับ เธอผมบลอนด์คนนี้ชื่อว่าเอมี่ เธอเป็นเคาน์เตอร์เกรด C มีนาเองก็เลยแปลกใจว่าเอมี่ทำงานคนเดียวเหรอ เอมี่ก็เลยบอกครับว่าเป็นลูกจ้างเหมือนกัน และก็ยังมีทีมของเธออีกด้วย พอพูดถึงเรื่องทีม เธอก็เลยนึกขึ้นได้ว่าต้องไปช่วยเพื่อนๆของเธอ เธอเลยบอกให้มีนากับโซบินตามไปด้วย มีนาก็เลยงงครับว่าต้องตามไปด้วยเหรอ โซบินก็เลยพูดว่าถ้าเพื่อนของเอมี่อยู่ในอันตราย แล้วเรายังปล่อยไว้ มันจะไม่ใจร้ายไปหน่อยเหรอคะ ถ้าพูดขนาดนี้ก็ตบกันเลยก็ได้นะครับ มีนาก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็รับปากว่าจะไปช่วยครับ และแล้วภาพก็ตัดมาทางทีมของเอมี่ฮะ ซึ่งทีมของเอมี่เนี่ยมีสมาชิกอีกสองคน คือลีมินซอกับอากิ ซึ่งทั้งสองคนดูเหมือนแค่มาเดินช้อปปิ้งแล้วก็หลงทางมาเจอกับวัตถุคอรัปเท่านั้น ดูง้องแงงมากๆ และแต่ละคนก็ไม่ชอบการต่อสู้ จนมีนาถึงกับถามว่าพวกนั้นก็เป็นเคาน์เตอร์แน่เหรอ เอมี่ก็เลยขำแห้งเลยครับ แล้วก็ตอบว่าพวกเธอค่อนข้างจะบอบบางน่ะ แล้ววัตถุคอรัปก็พุ่งเข้าโจมตีพวกเธอครับ หลังจากจัดการเสร็จทุกคนก็ได้มาคุยกัน มีนาเลยถามพวกเธอครับว่าพวกเธอเป็นใคร ดูเหมือนไม่ได้มาจากบริษัท Task Force ปกติปกตินะ พวกเธอก็เลยตอบครับว่าพวกเธอคือสมาคมเคาน์เตอร์เสรีหรือ Freedom Rider แต่โซบินเคยได้ยินชื่อพวกเธอในนาม Free Rider มาก่อน ซึ่งมันแปลว่าพวกเกาะคนอื่นกินครับ โซบินก็เลยได้เล่าว่าพวกเขาเป็นกลุ่มที่วุ่นวายที่สุด และยังได้งบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารโลกมากที่สุด เอมี่เลยได้อธิบายครับว่ากลุ่มของเธออารมณ์คล้ายๆกับที่รวมเคาน์เตอร์ที่ไม่มีงานทำหรือกำลังลำบากนั่นแหละ และเอมี่ก็แปลกใจว่าวัตถุคอรัปทำเมืองวุ่นวายขนาดนี้ แต่กองกำลังพิทักษ์เมืองยังไม่ออกมาด้วยซ้ำ แสดงว่าต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ เอมี่ก็เลยขอให้มีนากับโซบินช่วยพวกเธอจัดการวัตถุคอรัปครับ แต่ตอนนี้มีนาเริ่มถามถึงค่าตอบแทนแล้วครับ เพราะว่าไม่อยากทำงานไม่ได้เงิน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ แต่เอมี่ก็บอกว่าพวกเธอมีเงินไม่มากครับ มีนาเลยจะขอ say goodbye แต่เอมี่ก็รั้งมีนาไว้ครับ เลยบอกว่าจะไม่ปล่อยเธอไปไหนทั้งนั้น จนกว่าเธอจะยอมช่วย มีนาก็เลยต้องยอมครับ พร้อมกับยังบอกอีกว่า รู้แล้วว่าทำไมคนอื่นถึงเรียกพวกเธอว่า Free Rider ตอนนี้มีนาพยายามติดต่อไปที่บริษัท แต่เหมือนสัญญาณของทั้งเมืองจะโดนรบกวน เอมี่ก็เลยตัดสินใจที่จะล่อวัตถุคอรัปออกไปนอกเมือง เพราะถ้าทำแบบนั้นเมืองอื่นก็จะได้รู้และส่งกองกำลังเข้ามาช่วยเหลือ พอทุกคนตกลงจะทำตามแผนนี้ ทุกคนก็ไปล่อวัตถุคอรัปจากทั้งเมืองมาครับ พอใกล้จะถึงทางหลวง ทุกคนกลับต้องตกใจ เพราะตอนนี้เหมือนจะมี phase barrier ล้อมรอบเมืองอยู่ phase barrier ปกติจะสกัดจากอีเทเนียมและใช้สำหรับป้องกันยานรบ แบบนี้มันไม่ปกติมากๆ แสดงว่าตอนนี้ทุกคนไม่สามารถออกจากเมืองได้ครับ และวัตถุคอรัปก็ได้เข้าล้อมทุกคนเอาไว้ ทุกคนก็ได้เข้าปะทะกัน แต่จำนวนของวัตถุคอรัปมีมากเกินไป แต่แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยไว้ครับ เป็นกองกำลังน่าสงสัย ซึ่งได้เข้ามาช่วยไว้ แต่ดูค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ และพูดจาไม่ค่อยน่าฟัง และทหารกลุ่มนั้นก็ได้บอกให้พวกเธอเข้าไปที่หลบภัยซะ แต่แล้วมีนาก็เดือดครับ แล้วก็บอกว่าแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ พวกคุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งเราแบบนี้นะ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดครับ เอมี่เลยบอกให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นก่อน แต่ทหารกลุ่มนั้นก็บอกครับว่า พวกเธออยู่ก็จะมีแต่เกะกะเปล่าๆ เลิกเซ้าซี้แล้วไปเข้าที่หลบภัยเดี๋ยวนี้ นี่คือคำสั่ง เรียบร้อยครับ มีนาปี๊ดแตก และบอกว่าคิดว่าพวกนายเป็นใครมาสั่งฉัน ทหารพวกนั้นก็เลยชักปืนออกมา และบอกว่าจะเตือนเป็นครั้งสุดท้าย เอมี่เห็นท่าไม่ดีเลยบอกขอโทษ และบอกว่าจะพาพวกเธอไปที่หลบภัยกัน มีนาก็พูดขึ้นมาครับว่ารู้สึกแปลกๆ เอมี่เลยเสริมขึ้นมาครับว่า ใช่ พวกนั้นพร้อมจะยิงพวกเราทุกเมื่อถ้าขัดคำสั่ง ไม่ใช่แค่นั้น มีนายังบอกอีกว่าวัตถุคอรัปพวกนี้โผล่มากลางเมืองใหญ่ที่มีเครื่องยับยั้งติดตั้งเอาไว้ ทุกอย่างมันแปลกจริงๆ และทุกคนก็ได้ออกจากที่นั่น